ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพาสองหนุ่มมาบุกตลาดพี่นกซื้ออะไร ซื้ออะไร มีอะไรให้เราซื้อบ้างนะครับนะ อ่าสองหนุ่มเดินตลาด ให้เอาหอยนางรม เอาอะไร ใครจะกินอะไร ฮะ อ่าพี่นก พี่นกเอาอะไร มีหอยนางรม แล้วเขาเดินกันเร็วจังนะ ไปไปไหน เดินนะ อืม โอ้โห ไทยดอนเจอแล้ว อะไร เอาพริกไปสองจานเออ อ่า
มีถั่วปะค่ะมี
เอาชะอมด้วยไอ้
ขายบัวป่ะครับ บัว
มะกอกไม่ค่ะ
โอ้ย
ยายมาพริกไม่เศร้าวะ
เก้าบาทจ้ะเอาสองจาน เอาเอาไอ้เอาชะอมด้วย
ยายถั่ว
เอาสะเดาไหมไอ้
มากระเช้า
เศร้า
เออมาคุยกระเช้า
อันนี้หก
อันนี้ค่ะสองกรัม ชะอมสองกรัม พี่คะชะอมด้วยสองกรัมค่ะ
ค่ะ
อืมโอ้ยแม่ค้าหนอ
หนูคงว่าราคาเจ้าของคนจะพูดนะนะหนูว่ามันเจ้าของ
อืม
นั่นน่ะคุณย่านี่เจ้าของ
อ้าวยายเจ้าของบ่
ละสิบห้า
ที่มาครับเจ้าของ
อ่า
อ๋อยายเจ้าของเหรอ แล้วจ่ายเงินกับใครเนี่ย
นี่เป็นเก้าสิบ
ฮะ แล้วจะจ่ายเงินกับใครดี
หนึ่งร้อยสิบบาท
บอกบ่ได้ยินได้สิเจ้าเอ้ย
โอ้ไม่ได้ยินแบบ
หูยายบ่ได้ดีได้
ก็แปดกรอบนะครับแปดสิบบาท
อืม
นะครับพี่ให้เป็นเท่าไหร่
ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ก็จะเหลือเก้าสิบ
ใช่ไหม ขอของยายเหลือเก้าสิบบาท
เป็นเจ็ดสิบแม่นบ่
เก้าสิบ
สี่กับสามเป็นเจ็ด
เป็นเจ็ด
สองสี่
อืม
หก
อันนี้
แล้วแล้วก็อันนี้ของมัดสามสิบก็จะเป็นเก้าสิบ
อันนี้บ่ได้เอามาละเช้าบ่
อันนี้สิบห้าบาทนี่พวง
ก็
เออ
เออ
ราคามันละสิบห้าบาท
เออเจ้า
เออ
ก็เป็นสามสิบไง
กับเจ้ากับสี่สิบอันนั้นก็สองมัด
อันนี้สองสองสี่
มาดูก่อนดิ
เป็นเก้าสิบถูกต้องแล้ว
เจ็ด
ฮะ อะไรเนี่ยเอา
แล้วก็อะไร
สิบบาท เก้าสิบบาท
เพิ่นทอนเพิ่นให้ใบหยัง
ไม่ใช่เท่าไหร่เนี่ยคะ
เก้าสิบค่ะ
ตอนสามสิบบ่
สามสิบบาท
ทอนสิบบาททอนสิบบาทได้ทอนสิบบาท ทอนสิบบาท
ทอนสิบบาทยายค่ะ
ตอนสิบ
จ้า
เราพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะ
อืม
แค่ยังไงเนี่ย
อืมโอเค ถูกแล้วนะคิดถูกอ่ะคิดถูกแล้วเอา
เอาน้ำกันเอากันไกล เอาละ
อ่า
ดี
ไปดูให้หอยเอาไปให้เบียร์โหนี่
ป่าเดี๋ยวแป๊บ
ให้เอาผักนู่นด้วยฟางตุ้งเลยค่ะ เอาปะเอานี่ เอาฟางตุ้งสองจานด้วยค่ะ
ไอ้น้อย
รถ เอารถรถรถกระบอก โอ้ยใหญ่ได้บาท เดี๋ยวได้ทำเงินกับแป๊บนึง
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตังทอนค่ะ
อ่า อ่านะครับ
สดใหม่เลยนะจ๊ะ
เอาหอยนางรมจ้า
ร้อยเดียวนะจ๊ะชุดละร้อยนะจ๊ะ
พี่คะเอาเอา นี่ต้องซื้อประจำเบียร์ชอบกิน
จ้า เก้าร้อยขอบคุณค่ะ ร้อยเดียวจ้า
พี่เอาอะไรกระถิน กระถิน
มัดหนึ่งเหรอคะ
ค่ะ
ไปร้อยสิบจ้า
โอเค พี่เพชรหายเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
ถือกล้องขอบคุณค่ะถือกล้องด้วยเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
มาได้แล้วค่ะ ได้แล้ว นะคะพี่นกกับไทยอุดรหาย นี่ อ้าตะลิงปิง
ได้ยังคะเลือกเลย จะลิงปิงไหมคะ
เอาค่ะ
ยี่สิบสามจานห้าสิบค่ะ
เอายี่สิบ
ยี่สิบ
เอายี่สิบ นี่ได้แล้วตะลิงปิง ตะลิงปิงเสร็จแล้วก็เอาใบนี้ด้วย
เลือกเลยค่ะ
นี่ นี่ นี่
อันนี้จำแล้ว แม่นเหรอ
กำจักบาท
สิบ
เอาสองกำ เป็นจักบาท เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท อืม
เอาเลยนะคะ
ค่ะ ไปเดินต่อไปพี่เพชรไปสายแล้วเนาะ พี่เพชรกับพี่นกไปไหนแล้ว อืมหาพี่เพชรกับพี่นกไม่เจอ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไทยอุดรไปไหนแล้ว พี่นกไปไหนแล้ว อ้าว อ่า เราเจอดอกไม้แล้วค่ะ วันนี้วันพระหรือวันโกนเราไหว้พระ
ครับ
ไอ้ต้มเอาส้มตำด้วยไหม เอาไหมส้มตำไปกินบ้านไหม
ได้
เอาเอาตำอะไร
เอาตำป่า
โอเค มาแล้วไหมคะส้มตำเจ้าเก่าสวัสดีค่ะ เอาตำป่า
เห็นไหมพี่
เผ็ดค่ะ ตำป่าเผ็ด
ไปจักหน่อยเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ จะจะขวบค่ะ อันนี้ตำอะไรตำกล้วยไอ้ตำกล้วยด้วยบ่ ตำกล้วยไม่เอา เอาตำอย่างดีเนาะ ตำปลา ตำโคราชตำซั่ว
ก็ตำทะเล
แล้วก็ตำทะเลร้านเก่าร้านเดิมเจ้าเดิมพี่นกไปไหนแล้ว
เราเดินไปไหนไม่ใช่ข้าว
พี่นกไปซื้อกับข้าวนะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวพี่นัทไปซื้อดอกไม้นะ เอฟ ซี วันนี้วันพระเราจะไปซื้อดอกไม้เจ้าประจำเราก่อน ไปไหว้พระที่บ้านนะครับเนาะ ร้านน้องเขาจะอยู่ตรงนี้ นะคะ ร้านอยู่ใส่เนาะ ฮะพี่นกไปซื้อกับข้าวแล้วตลาดก็มีทุกอย่าง อืม ทุกอย่าง อืม พี่ค้าคนสวยไปไหนแล้วโอ้มีมะลิ เอามะลิกระทงหนึ่งค่ะ พี่ดอกไม้หมดแล้วเหรอ
ตัวไหนครับ
เขาจองหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้จองครับ
ในกระถางนี่
ตัวไหนครับ
เอาตัวกุหลาบ เท่าไหร่คะ
อันนี้ห้าสิบครับ
เอาอันนี้ เอาไปไหว้พระนี้ดีกว่ามั้ง อันนี้เล็กบอก
อันนี้อันนี้สามสิบบาท
เอาดอกบัวค่ะดอกบัว เอาดอกบัวเนาะ
กาดอกบัว
ไหน ไหน
เอากี่อันครับ
เอาไอ้มาไหม ดอกบัว อันนี้ดอกบัวนี้บอก อันนี้ดอกเอาอันนี้พี่ นี่ เออ นั่นแหละ ไอ้สองคู่เนาะเอาคู่เดียว ค่อยคะเอาอันนึงค่ะอันนี้เลยค่ะ นี่อันนี้อันนี้สวยนะครับ แล้วก็ ซื้อพวงมาลัยดอกมะลิพวงหนึ่งค่ะ แล้วก็มะลิกระทงหนึ่ง นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับโอ้ยแม่ค้าหมูเนาะน่ารักแค่เนาะนี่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 เขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงนี้นี่นี่เขาอยู่ตรงนี้
บริการทุกระดับประทับใจ
ฮะบริการทุกระดับประทับใจ
ใช่
เดี๋ยวมีหนุ่มแนะนำให้ด้วยนะ ฮะแม่ค้าพี่นกสาวจะกลับบ้านกับเราด้วย
ไปด้วย
ไปด้วย ไปด้วยได้ไหม
ไปกิน
เชิญครับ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 พี่นกพี่ก็จะกลับบ้านกับเราไอ้รับหน่อย
จะไปซื้อเบียร์ไปกินกัน
โอเค ฮะ ฮะจะไปซื้อเบียร์กินกันอุ้ยไอ้กระเป๋าตังค์นะ อืม
อ้าว
อ้าวนะพี่นกพี่เขาจะกลับบ้านด้วย โอเคไหม
ไปไหม
ให้ไปไหม อันนี้แม่ค้าขายหมูนะแต่มาส่งถึงรถ ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวพูดผิดโดนอีก
ใช่ ฮะ
ชื่ออะไรนะ
เจ๊สาวเขียงหมู
เจ๊สายเขียงหมูนะคะ
เจ๊สาวเจ๊สาว
อ๋อเจ๊สาวฮะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันให้รู้เรื่องก่อนเอาเอาเอามันออกไม้ก่อน อะไร
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ
เดี๋ยวขับรถตามไปนะบ้านไหนนะไปที่ไหนนะ
บ้านบ้านกกอก เดี๋ยวจะเขาจะขับรถกลับตามไปด้วย
มุกดาหารนะ
อ้าว
ฮะ
มุกดาหาร
บ้าน
อะไรนะ
ไกล
อ๋อโอเคเคยไปเพราะว่าไปไปทำบุญกฐินที่วัดป่าเลยนะภูไม้ฮาวเคยไป
เออนั่นแหละใช่นั่นแหละ
ใช่ไหมไปทางนั้นใช่ไหม
ไปทางนั้นแหละไปไหมไปจริงไหม
โอเค
ได้มั้ยนี่เนี่ย
ฮะ อ้าวเพื่อนจะไปกับเราจริงๆนะเนี่ย
เหรอ
เออ
เราต้องมาซื้อของที่อะไรกมอนนี่
ฮะ บอเพื่อนพูดเล่น
พูด
อ๋อ
โอ้
เล่น
ย
เดี๋ยววันหลังแวะไปนะวันหลังแวะไปแวะไป
เจ้าจะ โอเค บ้านเราอยู่ก่อนถึงปากทางเข้ากกอกมีเป็ดเหลืองสามตัว
เป็ดสีเหลืองเป็ดตัวใหญ่ๆนะใช่ไหม
แม่น
อ๋อเห็นเห็น
เห็นไหม
เห็น
เห็นเออนั่นแหละบ้านหลังนั้นแหละ
โอเคโอเค
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะเจ๊สาวที่มาส่งขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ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 
รุ่นเดียวกันนะขอบ ค่ะพี่นกพี่นกไปช่วยเขาขายหมู
พี่นกอยู่นี่นะ
ไปเร็ว
ค่ะพนักงานอยู่
ฝากร้านอยู่ ไปนะคะ เอฟ ซี นะครับเสร็จแล้วนะครับซื้อของก็จะเสร็จเนาะขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณแม่ค้าสวยๆด้วยจ้า